สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเชียร์กสิพาไปตามลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า ลาวพัฒนากลุ่ม วี ไอ พี พี่ประกายเด้อค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะอ่าก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังลาว วี ไอ พี พี่ประกายน้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อค่ะลาวพัฒนาเวลาสองทุ่มครึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วค่ะ เอาไปรับชมรับฟังพี่ประกายกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พี่ประกายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำเชีย
ค่ะมื้อนี้มาจากโมงเนาะเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อน
เอา
โอ้
ตึกง่วงเลยอาบอาบน้ำมาไปยก็แล้วฝนก็ตก <laughs> เปล่าลงไงนี่
ฮะ หาโมงกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะอัดแล้วน้ำเจียกับสิฟ้าวลงเลยเด้อค่ะ
เออเปล่าลงเอาเอามาเอาเลขวิ่งพี่ก้อนเข่าเรื่องโลด
ลาวพัฒนาเนาะพี่ประกาย
<laughs> มองถือไว้ จ้าเอาของพี่วิ่งหนึ่งกับสอง
พี่ประกายวิ่ง หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองเออบาทนี้เน้นบนที่จอให้สองเก้า
ค่ะ เน้นบนเด้อค่ะสองเก้า
สองสอง
สองสอง
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
ศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้า
วงกลมที่หนึ่งสองเก้านี่
วงกลมที่หนึ่งสองเก้าค่ะท่านผู้ชม
เอาล่างล่างเม็ดเดียวหนึ่งหนึ่ง
ล่าง เม็ดเดียว หนึ่งหนึ่งค่ะ
เออเอาบาทนี้วีพี
สำหรับ
วิ่งลูดสองเด้อ
วิ่ง รูดสองค่ะอันนี้กลุ่ม
สอง
วี ไอพีเด้อค่ะ
สองเออ เออมันบังเอิญมาชนกันมันจะเป็นบนละเลขเพิ่นเออ
ค่ะ
เก้าสองหก
เก้าสองหก
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
เออวงกลมที่เก้าสองห้า
วงกลมที่เก้าสองห้า
สองห้าสองหกสองเก้า
สองห้าสองหกสองเก้าค่ะท่านผู้ชม
เออนั่นล่ะ
ค่ะ
เลขเลขหลักร้อยมันเด่นศูนย์กับหนึ่งเด้อ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเพราะว่าซึ่งเลขเลขพ่อนั่นเพิ่นว่างถึงตำแหน่งแล้วเลขเพิ่นสิเข้าล่าง
หลักร้อย
เลขพ่อ อืม
ศูนย์กับหนึ่ง
เออส้นศูนย์กับหนึ่งอืม
ค่ะ หลักร้อย
เด่นบนล่างต้องมาให้เห็นศูนย์หนึ่งเก้าต้องติดอย่าเล่นนี้นี่เออ
ค่ะ เด่นบนล่าง
เล่นนี้นี่บ่ถือ
เด่นบนล่างต้องมา
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์
อืม
หนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม
เอองวดที่แล้วมันจะเป็นเจ็ดแปดเก้าเด้งบนล่างงวดที่แล้ว
ค่ะ อย่าหนีจากศูนย์อย่าหนีจากหนึ่งอย่าหนีจากเก้าค่ะ
อ่า เออ เอฟ ซี เพิ่นรอดหลักร้อยมันส้นศูนย์กับหนึ่งบอกเพิ่นนั่นล่ะลงไปตามนั้น
อื มค่ะ
คันคันรูดกับว่างศูนย์กับหนึ่งเป็นหลักร้อยถ้าเอฟ
ค่ะ
ซี จะรูดเออแต่ว่าคิดว่าพ่อเพิ่นจอถือกับได้เลขนั่นมันเพราะว่าพี่เฮ็ดไว้มันส้นเป๊ะเลยแหม
ค่ะ
อืม เพิ่นบ่ได้วางเลขเบิ้ลพี่ฝากเลขเบิ้ลเออเพราะว่ามันมีติดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเด้อ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ เอฟ ซี เพิ่นกันเบิ้ลนำ
หนึ่งหนึ่ง
เพราะว่าเลขพี่พี่เฮ็ดไว้ยี่สิบห้าประตูตรงมันชนพอเบิดล่ะแต่ว่าอันพอเพิ่นบ่มีหนึ่งหนึ่งแต่ว่าเลขพี่มันจะติดหนึ่งหนึ่งนำแหม
ค่ะ
เออ
หนึ่งหนึ่งระวังเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าหลักร้อยงวดงวดวันก็ชนแปดกับเก้าเนาะที่พี่เฮ็ดไว้
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเลยถ่าหลักร้อยมันชนศูนย์กับหนึ่งบอกเพิ่น
ศูนย์กับหนึ่ง
เพิ่นมาเบิ่งคลิปเพิ่นก็รู้ดอกเออ
ค่ะ
แต่ว่าเลขสองนี่มันชนบนพี่มักอยู่แล้วนี่เลขสองเก้าแม่เฮ็ดไว้มันตรงเป๊ะเลยโอ้ยเก่าเด้เนาะ <laughs> ตามตัวแตก
แม่นอยู่พี่ประกายให้ได้ในอีกแน่เนาะ
อาจารย์เออเอออาจารย์เพิ่นอาจจะจอบบ่แตกเด้อสามตัวมันรุ่นของพี่นี่ศูนย์กับหนึ่งโลดนี่แม่หลักร้อยอืม
โอ้หนึ่งสองเก้าศูนย์สองเก้าของพี่ประกายค่ะ
แม่น เออแม่มันชนอยู่แล้วมันชนหลักร้อยอยู่แล้วเนาะเอองวดก่อนก็ชนก็พอเปลี่ยนกับเก่าหลักร้อย
ค่ะ อ
เออื
ม
งวดนี้ล่ะมาลุ้นสามตัวแตกเออสาธุให้ถึงเด้อ เอฟ ซี
แม่นอยู่พี่ประกาย
รวยรวยยกช่องรวยรวยยกช่องเออเพราะว่าเลขพี่เฮ็ดไว้หนึ่งกับสองนี่มันบ่ทันหลุดเด้อกำลังเดินดีสถิติมันเดินเกือบสิบงวดเนาะก่อนก่อนที่ลงให้ช่องน้ำเจี๊ยไปเนาะเลขวิ่งพี่แล้วมันก็สเปซสปาเบิ้ลหนีไปเนาะแล้วมันก็กลับมาเดินหลายงวดเด้เลขวิ่งพี่
แม่นแม่น ค่ะ แม่นอยู่พี่ประกายอัน
งวดว่าหันจะเป็นสองกับสามเออเด้งบนล่างงวดว่าหันก็ได้สามนั่น
เจอเบิ่นมาไปคนละทิศคนละทางเลย
มันกลับมาเดินแล้ว เออไปคนละทีละทางแมนตัวแตกพี่ซื้อไปแล้วเด้ซื้อไปแล้วบัดเลขพี่พี่มาส้นเป้เลยพี่ซื้อไปแล้วกับเลขพ่อนาการที่พี่พี่มาจะซื้อไม่กันเนาะเออ
ค่ะ ค่ะ อื
เพราะว่าอันมันจังบ่ยากว่าซั่น
ม ค่ะ
มันตรงเป๊ะเลยกับพี่เฮ็ดไว้น้ำเชี่ยเออโอ้ยให้รวยรวยยกซองเด้ออืม
อันพี่น้องเป็นห่วงอัน
มีรุ่นมีรุ่น
อันเป็นห่วงน้ำเชี่ยส่งส่งอันนั้นแม่พี่ประกายเข้าไปในไลน์ให้น้ำเชี่ยมีพี่ประกายเพิ่นนั่นจัดให้น้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่เลขส้นกันหลายอยู่ดิ
ส้นอันเพราะว่าเลขซึ่งพี่เฮ็ดไว้ยี่สิบห้าประตูลางส้นเบิดเข้าของพอเจริญศิลป์
อื
เออเลขมันสิเข้าแล้วพอจับเออที่พี่เฮ็ดไว้มันเข้าเบิดเลยเด้นี่
ม อืม
เลขพอสองตัวล่างนี่แม่เข้าเข้าเบิดเลยที่ประจำมาแต่ว่ากันเลขเบิดปุ๊บมันสิเบิดหนึ่งหนึ่งเลยเด้เลขแม่
หนึ่งหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม เลขเบิ้ลล่างนี่เด้พี่เฮ็ดไว้เลขอันยี่สิบห้าประตูล่างมันเข้างวดว่าหันก็เข้าสามเก้าจะเออแต่ว่าเฮาบ่ได้ลิ้นใจเนาะ
จ้า เมียน
เอออืมนี่นี่นี่เลขล่างที่พ่อประจับมามันส้นกันแล้วก็ไปส้นบนพร้อมจะมันสิออกจังไดล่ะแต่ว่าขอให้เป็นสองมาบนเลขที่พ่อว่างมาติดบนล่างเลยที่พี่เฮ็ดไว้
อืม
เลขมันสิออกใกล้ๆกันเบิ่งมันลุ่นอืม
รุ่นรุ่นรุ่นค่ะท่านผู้ชมใกล้แล้ว
แม่นสองศูนย์สองอย่างก็ติดบนน้ำคือกันเบิด
ค่ะ
พี่เฮ็ดไว้เลขมันสิออกใกล้ๆกันบ่วะเนาะ
เนาะ
เออกันกันบ่ใส่สองเก้านี่สองเก้าก็เด่นเด่นเด่นกำลังวันพร้อมเนาะ
ค่ะ
พี่เฮ็ดไว้แต่ว่าเลขสองศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ติดเบิดเลขบนล่างอืม
อืม
นั่นล่ะซื้อไว้กันบนล่างนั่นแหละเลขกันก็กระดาษมันก็เป็นตรงโลดไหม
ค่ะ
เออ <coughs> แต่ว่าอันเลขพี่มักอันสองบนอยู่แล้วมื้อนี้มักหนึ่งละศูนย์กับหนึ่งก็ทิ่มบ่ได้ละว่าแต่ว่าเน้นหนึ่ง
ค่ะ
เลข เน้นหนึ่ง ส้นเบิด
เอา
<laughs> เลขพอบดวางมา เอาเอารวยรวย
เอาพี่ประกาย
เออเอาไปซื้อ
น้ำเสียสีเฝ้าลงให้พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่ประกาย
จ้าจ้าให้เฮงๆรวยๆเอา
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชมนี่เด้อค่ะ อันนี้คือเลขพี่ประกายเด้อค่ะ เลขพี่ประกายกะ อ่าวิ่งลูดหนึ่งกับสองเพิ่นเน้นบนเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวบนพี่ประกายเพิ่นมักสองเก้ากันเบิ้ลน้ำเด้อค่ะสองสองสามตัวบนเพิ่นให้หนึ่งสองเก้า อ่าศูนย์สองเก้าเพิ่นเน้นหนึ่งสองเก้าลักลอยพี่น้องขอมาศูนย์กับหนึ่งล่างเม็ดเดียวพี่ประกายว่าหนึ่งหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่าเลขบนล่างต้องมา อย่าหนีจากนี่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชมในคลิปเนาะศูนย์หนึ่งเก้าบนล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็คือเลขกลุ่ม วี ไอ พี เด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งสองค่ะวิ่งสองจับคู่สามตัวบนก็คือเก้าสองหก เก้าสองห้าเน้นเก้าสองห้า สองตัวบนล่าง สองห้า สองหก สองเก้ากับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมโชคดีทุกท่าน อ่ามื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนหกห้าลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสวัสดีค่ะ